สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ อาจารย์ปัญญาก็รับเด้งอีกแล้วนะคะ แอดก็ตายอีกแล้วค่ะ <laughs> ดาวปกนะคะ ทุกคน โอ้ย สองหมื่นเด้ อ่ะ สู้กันต่อนะคะ ทุกคนทาเคชินะคะ มาดูกันนะคะ สายสอยดาวนะคะ สี่ลาวเช้าของเราปังอยู่บ่นอค่ะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ทุกคนนี่เนาะก็หลุดไปนะคะอ่าถ้าไม่ได้ตัวนี้นะคะ คงต้องปรับสูตรนะคะ ต้องปรับสูตรค่ะทุกคนนะคะอ่านี่นะคะ อันนี้ก็คงจะปังกันทั้งวันละค่ะ ทุกคนนี่นะคะ แนวทางนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้กันเมิดมือเมิดเว้นอยู่บ่นอค่ะ ทุกคนนะคะ มาดีเด้ เฮ้ยวันนี้แอดรู้สึกว่าน่าจะปังกัน ปังกันเยอะอยู่นะคะโว้ยแอดเห็นออกเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับสายหุ้นนะคะ สายหุ้นเราจะมีเล่นทั้งวัน มีสีลาวเช้า มีสายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวของเรานะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ออกศูนย์เก้าห้านะคะ ออกสวยเนาะศูนย์เก้าห้าหกเจ็ดนะคะ เด้งเลยค่ะ เด้งเลยนะคะ บนล่างสายรูดนะคะ รูดเท่านั้นที่รอดนะคะ เราก็สายหุ้นส่วนมากก็ชอบไปรูดอยู่แล้วนะคะ ทุกคน โอ้ยจอยากจอซ่าค่ะ รูดนี่ละขอแค่โตเด่นเขาเนาะ โอ้ยอย่าว่าแต่สองตัวเถอะแอดแอดแม่นแอดตัวเดียวแอดก็ดีใจละค่ะ ทุกคนเอาลองเบิ่งเด้อทุกคนเด้อถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะอ่าผู้ใดที่อยากมอบน้ำจงน้ำใจให้อาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้รอเข้าเน้นๆบอกอ้าวจัดไปค่ะทุกคนนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นสายรูดนะคะ ถ้าเป็นสายหุ้นนะคะ ทุกคนถึงจะได้เงินเขานะคะ ถ้าสันบ่ได้ค่ะอด อกอกนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางของวันที่หกนะคะ คืนนี้นะคะข่อยสิพาสอยดาวแตกมันตรงมาละเลขร้อยกระทงนี่ อ้อยดักไว้หมดละค่ะ ทุกคนกันไว้หมดแล้วนะคะสากกระเบียยันเลียลบนะคะ มันต้องไปลาวพัฒนาละค่ะ อาเดนหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสองเก้าสองศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะหนึ่งสามเก้าหกนะคะสองแปดศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้สายลาวเช้านะคะ ทุกคน สายสอยดาวคืนนี้นะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาวโจนส์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าแอดได้ตัวเดิมนะคะ ของแอดแอดได้ตัวเดิมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันออกแบบอย่างนั้นนะเนาะ ศูนย์หนึ่งสองนะคะ ศูนย์หนึ่งสามเก้าหกสองสี่นะคะศูนย์หนึ่งสามเก้าหกสองสี่อันนี้ก็เป็นแนวทางของเรานะคะไอแคปเอาก่อนนะคะทุกคน แคปเอานะคะ จะมีแนวทางเล่นทั้งวัน แนวทางสีลาวเช้า สายสอยดาวคืนนี้นะคะแล้วก็มีให้นะคะ มีให้ตัวนี้จะอยู่ที่สายหุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่ชอบนะคะ เข้ามารับชมได้เลยมีหลายแนวทางนะคะ บางทีแอดก็ไม่ค่อยได้โปรโมทนะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้โปรโมทส่วนมากจะเป็น เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เก่าๆที่ติดตามมานานนะคะ จะรู้กันนะคะแอดขี้ <laughs> บาง บางทีก็ลืมนะคะ บางทีก็ทำแบบชินๆไปนะคะลืมโปรโมทค่ะทุกคน เอานี่ว่ากันไปนะคะ วันนี้ก็พักก็ผ่อนกันเนาะวันลอยกระทงนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะลาวพัฒนาออกอะไรนะคะ มาบอกแอดหน่อยเด้อค่ะ ทุกคนหมานหมานเฮงเฮงปังปังนะคะ ตอบคอมเมนต์เนี่ยบ่ตอบคอมเมนต์เนี่ยก็อย่าสิว่ากันเด้อจ้ะ เอาลองดูนะคะ ขอให้โชคดีกันนะคะ กับแนวทางตัวนี้นะคะไอแคประบจ้ะ มาดูกันเลยนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ นี่เล่นทั้งวันของเราให้สอง สาม สี่เลขคือต่ำแถเนาะสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ เลขชุดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะคะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะคะนี่เป็นเลขธูปนะคะ แปลงได้เยอะมากค่ะทุกคน สองสี่ศูนย์นะคะสามเก้าหกหนึ่งนะคะสองสี่ศูนย์สามเก้าหกหนึ่งสองสามสี่สองสามหนึ่งสองศูนย์สี่สองศูนย์หนึ่งนะคะเก้าสามสี่เก้าสามหนึ่งเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หนึ่งค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเล่นได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าจะเข้าไหมนะคะแอดก็ไม่รู้นะคะ ลองดูด้วยค่ะ สายลูดสายเจาะสายเอ่อ เลขชุดนะคะ พอปังกันไหมนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวย ไม่ได้เข้าทุกหุ้นนะคะ มีตัวไหนที่น่าจับออกก็จับออกได้ มีตัวไหนที่กลับหัวได้ก็กลับหัวค่ะ ทุกคนนะคะ ลองดูค่ะ เราสามารถเอ่อดัดแปลงได้นะคะ ดัดแปลงได้ในเลขชุดนะคะ ส่วนมากจะมีปัญหาหกกับเก้าแล้วก็ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ศูนย์กับหนึ่งเป็นเทคนิคนะคะ เช้าเทคนิค อ่าแปลงนะคะแอดกับแปลงอู้แปลงได้หลายค่ะค่ะหนึ่งเจ็ดสามแปดนี่เป็นเลขที่แปลงได้เยอะมากเลยนะคะลองดูด้วยเจ็ดสามแปดนี่มันเลขรัฐบาลไทยเลยเนาะ เอาแคปเอาค่ะ แคปเอาเหรอบ่เอานี่แคปเอาแล้วนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ไปแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะอ่าขอให้ปังต่อนะคะ โอ้ยจังใดก็ขอให้เขาลูดคู่มือคือสิดีเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยดีใจได้แอดแม่นเขาลูดคู่มือก็ลองดูค่ะทุกคนนะคะ พินิจพิจารณานะคะ สายลูดเท่านั้นที่รอดนะคะ วันที่หกนะคะลาวสตาร์ของอาจารย์ปัญญานะคะ เด้งสองวันติดเลยนะคะ สายลูดเด่นหนึ่งสองค่ะลงต่ำแล้วหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสองเก้าสองศูนย์นะคะ อาจารย์เน้นสองแปดสองเก้าค่ะ อันนี้ลาวสตาร์นะคะ ออกสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ สายหุ่นนี่สิหูอยู่ดอกค่ะ ก็มีให้ดูค่ะ มีให้ดูอย่างนี้นะคะ ก็จะพยายามลงให้นะคะ ทุกคนนะคะ ขออาจารย์มากก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอานี่เนาะแอดก็ให้ดูแล้วนะคะ ท่านที่อยากมอบน้ำอันน้ำชาให้อาจารย์นะคะ กาแฟให้อาจารย์ก็ตามนี่เด้อค่ะ ขอให้เข้าเน้นๆปังๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ แอดก็ให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละค่ะ <laughs> ให้เบิ่งค่ะทุกคน เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ ก็ลองตามดูนะคะ อย่างน้อยอาจารย์ก็เน้นให้นะคะ ก็ก็ก็ให้เป็นหวยเนาะ ก็ยังรู้ว่าหวยนั้นหวยนี้นะคะ ทุกคน โอ้ยแอดคิดบ่ไหวดอก <laughs> แอดคิดบ่ไหวค่ะ ขนาดลาวพัฒนายังบ่ไหวแล้ว ไอเรามันก็สายฮานอยซะด้วยนะคะ ไปได้หมดนั่นแหละค่ะ ไปได้ทุกโตค่ะเนี่ยยังว่ายามหวยออกแล้วมีทุกโต ยกเว้นโตออก เอานี่แคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะให้อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ช่องเรานะคะ เอ่อถ้าจะไม่มีลงก็ส่วนมากก็จะเป็นวันที่รัฐบาลไทยออกนะคะ เมื่อยค่ะ <laughs> รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาออกชนกันนี่แอดจะเหนื่อยมากเลยนะคะ ทุกคน ถ้ามีก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าไม่มีก็จะแจ้งให้ทราบเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนนะคะ ช่องของเราลงให้เรื่อยๆนะคะ ก็ขอพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ เอฟ ซี สายหุ้นหน่อยเนาะ โอ้ย มาติดตามย้อนหุ้นนี่แหละแอดว่าสันติ <laughs> ส่วนมากเอ่อแนวทางเล่นทั้งวันนี่ เอฟ ซี ก็ โอ้ พอพอได้อันนี้เนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นค่ะ เพิ่นหมานเพิ่นเฮงเพิ่นปังเนาะหมดหนี้หมดสินโอ้หลายคนหมดหนี้หมดสินเพราะสูตรนี้นะคะจักเพิ่นเล่นกันแนวใดเฮ้ย ไปกันแนวใดก็พวกเจ้า โอ้ยแอดก็บ่ฮู้ดอกค่ะ แอดเก่งแต่ภาคทฤษฎีนะคะ ภาคปฏิบัติแอดตายนะคะทุกคน ภาคปฏิบัติแอดตายค่ะ <laughs> เอาแคปเอาจ้ะทุกคนนะคะ ขอให้หมานเด้อจ้ะเราก็มีนะคะ มาพูดคุยกันนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะเป็นแนวทางนะคะแอดก็โอ้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้าใจเรื่อยๆนะคะ ถ้าถูก เอฟ ซี ก็ตามบ่ถูก เอฟ ซี ก็บ่ได้ตามนะคะ เพิ่นก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ค่ะ แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แอดก็ทำให้เรื่อยๆนะคะทำให้เรื่อยๆ เข้ามาเป็นพี่เป็นน้องค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะ ทุกคนนะคะ มีตรงไหนเอ่อสงสัยนะคะ สอบถามได้นะคะ ทุกคนสอบถามได้แอดก็แฮงเออเหลออยู่ค่ะ ทุกคนเอ้ยเฮ็ดหลายหวยหลาย เอออีหลีเด้อค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาแอดก็เออเด้อบัดนี้ ก็ยังว่า เอฟ ซี เอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาแอดมินก็เออแล้วเด้อว่าซั่น <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจอยู่ค่ะบ่เข้าใจเพิ่นก็สิเข้าใจแล้วค่ะเพิ่นปลงแล้วเพิ่นว่า ไทยแหน่ลาวแหน่ค่ะ ภาษาอีสานวันละคำนะคะ ไทยหลงซาวนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะโชคดีเด้อจ้ะ